วันนี้เรามาอัปเดตปิกอัพจากเมืองจีนกันบ้างนะครับ กับโมเดลล่าสุดใกล้เปิดตัวเร็วๆนี้ ซึ่งตอนนี้มีภาพหลุดก่อนเผยโฉมออกมาแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ JAC Hunter จริงๆ แล้วปิกอัพโมเดลนี้มีการทำตลาดในจีนและต่างประเทศมานานแล้วนะครับ โดยทางบริษัทใช้วิธีการปรับหน้าตาใหม่หลายรอบ เพื่ออัปเดตผลิตภัณฑ์ให้มีความสดใหม่ ซึ่งครั้งนี้ถือว่ามีความดุดันคมเข้มมากที่สุด กระบะจีน JAC Hunter ใหม่ ได้รับการปรับปรุงงานดีไซน์หน้าตาใหม่นะครับ ด้วยการออกแบบกระจังหน้าขนาดใหญ่ ตกแต่งแถบทรงตั้งสีเงิน ในบางรุ่นตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟด้านบนจะเป็น Daytime Running Light ส่วนไฟส่องสว่างจะอยู่ถัดลงมาด้านล่าง และกันชนหน้าบึกบึนด้วยเส้นสายที่มีความเหลี่ยม การดีไซน์ส่วนอื่นจะไม่ต่างไปจากเดิมนะครับ ตัวรถยาว 5,330 มิลลิเมตร กว้าง 1,965 มิลลิเมตร สูง 1,920 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 3,110 มิลลิเมตร ขุมพลังของกระบะคันดังกล่าว จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ความจุ 1,998 ซีซี หรือขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 170 กิโลวัตต์ หรือ 230 แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง อยู่ที่ 9.9 กิโลเมตรต่อลิตร ตัวรถหนักประมาณ 2 ตันนะครับ รองรับการบรรทุกสูงสุด 1,120 กิโลกรัม นอกจากนี้จะมีการติดตั้งเกียร์อัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ จากภาพพบว่าหัวเกียร์มีการดีไซน์ทันสมัย มีเบรกมือไฟฟ้า และขับเคลื่อน4ล้อแบบพาร์ทไทม์สำหรับการเปิดตัวในตลาดเมืองจีนนั้น คาดว่าจะมีขึ้นเร็วๆนี้ครับ